สวัสดีครับนี่กับช่อง Coderella Channel นะครับ วันนี้ผมอยากจะทราบว่าความหมายในความรักของทุกคนเนี่ย เรื่องราวของความรักทุกคนเนี่ยมันหมายถึงยังไงบ้างครับ อาทิเช่น ความรักแบบเพื่อน พี่น้อง แฟนหรือว่าเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยอินกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในเรื่องราวแบบชีวิตของผมเนี่ย มันจะผ่านมาช่วงเวลา ส่วนของแบบ เจ็บปวด บอดี้ หรือไม่ก็ หลายๆประสบการณ์ก็ทำให้ผมโตขึ้น นะครับ ค่อยๆโตขึ้น ค่อยเรียนรู้มากขึ้น แล้วแบบเพื่อนๆทุกคนนะครับ มีประสบการณ์ชีวิตที่ต้องเจออะไรบ้างครับ ขอแล้วก็ต่อจากนี้คุณมีวิธีการรับมือ เหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันเหตุการณ์ตรงหน้ายังไงบ้างครับ ผมขอคำตอบ ขอได้ในคำตอบนะ ขอบคุณครับ